สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube PPP Channel ค่ะ ค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแชร์วิธีการทำโบริบบิ้นในรูปแบบใหม่นะคะ เพื่อนำไปตกแต่งในส่วนของเหรียญโปรยทานในรูปแบบต่างๆได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะโบสองชั้นในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น กรรไกรนะคะ ในส่วนของริบบิ้นในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์สองหรือว่าขนาด สิบสอง มิลก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ ในส่วนเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะตัดริบบิ้นทั้งหมดสามชุด โดยชุดที่หนึ่งนะคะ เราจะตัดอยู่ที่ความยาว ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวนหนึ่งเส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะมุมตรงทั้งสองฝั่ง จำนวนหนึ่งเส้นนะคะตรงนี้ และต่อไปนะคะ ชุดที่สอง จะเป็นตรงส่วนของสีที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีไหนก็ได้ หรือจะใช้เป็นสีเดียวกันตรงนี้ก็ตามสะดวก เราจะตัดอยู่ที่ความยาว สิบเก้า เซนติเมตร จำนวนหนึ่งเส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะมุมตรงเช่นเดียวกันค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ในส่วนของริบบิ้นชุดที่สาม ชุดสุดท้ายจะเป็นริบบิ้นเส้นผูกตรงกลางนะคะ ในลักษณะนี้เราจะตัดอยู่ที่ความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร และความกว้าง สอง มิลค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ทุกๆขนาดนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำตรงส่วนของแนวเส้นที่เป็นเส้นยาวที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตรงส่วนของชิ้นงานที่อยู่ชั้นด้านล่างตรงนี้ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆตั้งแนวเส้นขึ้นในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ พับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้ามาเข้าหาตัวนะคะ ให้ได้ระยะ สามเซนครึ่งแบบนี้ แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และต่อไปนะคะ เราก็พับในรูปแบบเดียวกันแบบนี้นะคะ ให้ได้ระยะที่เท่ากันวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุดความยาวของแนวเส้นค่ะ เพื่อนๆจะมีวิธีการพับจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวขวางแบบนี้ก็เอาที่เราถนัดกันเลยนะคะ พับแล้วก็กดบีบในรูปแบบเดิมแบบนี้ละค่ะ ให้ได้ระยะที่เท่ากันวนไป เมื่อสุดความยาวของแนวเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็พลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราก็จะตัดมุมโค้งทั้งฝั่งขวาและซ้าย โดยเว้นระยะกึ่งกลางไว้ สอง มิลค่ะ โค้งมากโค้งน้อย เว้ามากเว้าน้อยแล้วแต่ชอบ อีกหนึ่งฝั่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะก็พลิกกลับด้านก็ตัดให้ได้ระยะที่เท่ากันเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็วางลงไว้ก่อน แล้วก็ นำตรงส่วนของริบบิ้นขนาดที่สองนะคะ ซึ่งจะเป็นตรงส่วนของการทำชั้นด้านบนตรงนี้มาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ตั้งเส้นริบบิ้นขึ้นในรูปแบบเดิม แล้วก็พับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้ามาให้ได้ระยะ สองเซนครึ่ง เมื่อได้ระยะตามที่ต้องการแล้วเราก็กดบีบให้แน่น แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ พับให้ได้ระยะที่เท่ากันวนไป จนกว่าจะสุดความยาวของแนวเส้นเหมือนกันค่ะ พับแล้วก็กดบีบวนไปนะคะ เมื่อสุดความยาวของแนวเส้นแล้วเพื่อนๆก็ตัดในรูปแบบเดิมค่ะ ทำแบบเดียวกันทั้งสองด้านเลย อีกหนึ่งฝั่งก็เหมือนกันนะคะ เมื่อเราตัดครบทั้งหมดแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะจับตรงส่วนของมุมที่เราตัดนะคะ ประกบเข้าหากันโดยกางตรงส่วนของแนวเส้นออกแบบนี้ แล้วก็ประกบมุมเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะหันฝั่งที่เราต้องการโชว์นะคะ ไปฝั่งตรงข้าม จากนั้นก็จับไว้ให้แน่นค่ะ แล้วก็ นำขนาดใหญ่มาเลยค่ะ แล้วก็กางแนวเส้นออกเหมือนเดิม จากนั้นนะคะ ขนาดใหญ่ที่สุด เราจะหันฝั่งปลายที่เป็นเศษตรงนี้นะคะ ประกบเข้าหากัน โดยการซ้อนเข้าไป ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เออ โทษทีค่ะ ด้านหลังนะคะ เพราะว่าด้านหน้าของเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ประกบตรงส่วนของมุมเศษเข้าหากันให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็จัดระยะให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็นำเส้นผูกมาเลย จากนั้นนำเส้นผูกนะคะ โค้งกึ่งกลางแบบนี้ แล้วก็มัดปมได้เลยค่ะ มัดย้ำ สองถึงสาม รอบกันหลุดนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นตรงนี้เราก็ตัดออกค่ะ โดยเราจะเหลือความยาวของปลายเส้นไว้อยู่ที่ สอง มิล หรือว่ามากกว่านั้นก็ตามสะดวก แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงส่วนของปลายเส้นที่เกินนะคะ เราก็ตัดออกให้เหลือความยาวไว้สามมิลค่ะ ถ้าตัดชิดจนเกินไปจะทำให้แนวเส้นขาดนะคะ หรือว่าหลุดได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วตรงส่วนของขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะดันตรงส่วนของมุมโค้งทั้งสองฝั่งนะคะ ดันเข้าไปตรงกึ่งกลางให้กลีบดูพองสวยค่ะ ทั้งกลีบด้านบนแล้วก็กลีบด้านล่างนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ